ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อจ้าเด้อคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า ก่อนจะไปรับชมเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อท่านผู้ชม เป็นยังไงกันเนาะท่านผู้ชม เลขแอดมินเจาะบ่เข้าหลายมือแล้วเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง เป็นแนวทางไปก่อนหรือว่าจะจับเอง เลขในตารางเด้อท่านผู้ชม เพราะว่า แอดมินหนูน้อยเจาะบ่เข้าหลายมือติดแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ เมื่อวานนี้เลขเข้าอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเจาะบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อ เด่นรองนี่ก็มาครบเนาะจ้ะเนาะ5 กับ 6มาครบ เข้าไปในเลขตารางเนาะจ้ะเนาะ คือ60เด้อท่านผู้ชม เข้าแค่ชุดเดียวเนาะจ้ะเนาะ ซึ่ง6ชุดนั่น แอดมินเจาะบ่เข้าเนาะจ้ะเนาะ เอารับชมเป็นแนวทางไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ หรือว่าจะเจาะซ่อมเบิ่งก่อนเด้อท่านผู้ชม เพราะว่า เจาะบ่เข้าเลยเนาะจ้ะเนาะ เจาะบ่เข้าเลย สำหรับท่านใดที่จับเป็นเลขในตารางจับเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะ ชุดที่แอดมินจับให้นั่นเพราะว่ามันเจาะบ่เข้าตัดออกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เอาไปเป็นตัวตัดออกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ มารับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้ะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่รอแนวทาง ตัวเลขของวัดป่าภูจันหอมนะจ๊ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันเด้อท่านผู้ชม หลังจากแอดมินลงคลิปฮานอยเนาะจ๊ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกัน มีเลขหลุดออกมาอยู่เนาะจ๊ะเนาะ เลขหลุดออกมาอยู่ สำหรับมื้อวานนี้ก็เป็นมื้อบุญเนาะจ๊ะเนาะ วันที่ 9 มื้อวานนี้ เป็นมื้อบุญของวัดภูจันหอมเด้อท่านผู้ชม บุญหล่อพระประธานเนาะจ๊ะเนาะ หล่อพระประธาน แล้วก็มี ยอดเนาะจ๊ะเนาะ มี ยอดตัวเลขผ้าป่ามาฝากท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันก่อนเด้อจ้าเด้อแนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่10กรกฎาคม2565เลขในตารางนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนั้นมีเข่ามีหลุดเนาะจ้าเนาะ6 7 5 9 0 8นะคะเลขในตารางนะคะเด่น6และรอง7นะคะ สำหรับเลขเด่นเลขรองสายวิ่ง บ่พลาดเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่จะเอาไปวิ่งเด้อท่านผู้ชม6กับ7วิ่งได้เลยนะคะ ก็คือ วิ่งได้รูดได้นั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแอดมินบ่อยากให้รูด สำหรับท่านใดที่มีทุนพอที่จะไปรูดได้ก็คือรูดได้เด้อท่านผู้ชม เอาแล้วแต่ท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ6ชุดเด่นนะคะ เพราะว่าแนวทางมันมาจังสี่เนาะท่านผู้ชมเนาะแอดมินกะเฮ็ดได้แบบนี้แอดมินกะลงแบบนี้เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งครีมสบู่โทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้าเนาะครีมจะเป็นครีมยารักษาฝ้าสำหรับตอนกลางคืนนะคะสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนล้างหน้าถูตัวได้นะคะสำหรับครีมชุดละ150 บาทส่งฟรีนะคะสำหรับสบู่10 ก้อน คือ1แพ็คนะคะ1แพ็คมี10ก้อนราคา190 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งจองไว้ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ สบู่ตอนนี้ก็ยังมาบ่ทันได้ฮอดเด้อท่านผู้ชม บ่รู้ว่าติดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ของเข้าช้าเด้อท่านผู้ชม ถ้าจักน้อยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่โอนเงินเข้ามาแล้วค่าสบู่เนาะจ้ะเนาะถ้าจักน้อยเด้อจ้ะเด้อของยังบ่ทันได้เข้าถ้าของเข้ามาแล้วแอดมินก็จะจัดส่งให้เลยเนาะจ้ะเนาะก็มีทั้งท่านที่โอนแล้วก็ท่านที่ เก็บเงินปลายทางเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่โอนก็คือ180 บาทเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่เก็บเงินปลายทางก็คือ190 บาทเด้อจ้ะเด้อ6ชุดเด่นนะคะ 68 78 90 58 08 และ 65 นะคะ เลขเข้าเลขหลุดกะบ่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นยามมันเข้ามันก็เข้าต่อเนื่องกันหลายมืออยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะยามมันหลุดมันก็หลุดช่วงนี้เจาะบ่เข้าเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะคือเจาะบ่เข้าเลย แต่ว่าเลขในตารางก็ยังเข้าอยู่เนาะจ้ะเนาะก็มีหลุดมือเดียวคือวันที่8เลขในตารางนี่ก็ยังเข้าต่อเนาะจ้ะเนาะตัวเจาะนั่นช่วงนี้บ่เข้าเลยเด้อท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะพิจารณาก่อนจะตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้ะเด้อแนวทางมาจังสี่เฮ็ดได้จังสี่ลงให้จังสี่เจาะให้จังสี่เนาะจ้ะเนาะ6ชุดเด่นและ3ชุดเน้นนะคะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ